ตอนนี้เรากำลังไปติดต่อโรงแรมนะคะ โรงแรมของไพลินเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ
พูดไทยได้ไหม
แปดร้อยบาทนะคะ
เหรอ
คาสิโนไพลินเนี่ยถามเขาเขาบอกว่าคาสิโนเนี่ย
เอ่อ คาสิโนที่ไพลินเนี่ยใหญ่ที่สุดอย่างใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ไหม
ใหญ่ที่สุดแล้ว
หรือมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะแปดร้อยบาท
ก็คือเดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวดูห้องก่อนว่าห้องแปดร้อยบาทเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ อ่า ที่คาสิโนไพลินเนาะ
ใช่แล้วครับผมป้าย วันนี้อะไรอะไรนะ
อืม โอเค
อ่ะอ่ะโอเคเช็ค
พวกเราเริ่มออกเดินทางจากเมืองพัตตะบองนะคะ ระยะทางนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณเดินทางสักชั่วโมงกว่า นี่
เอ่
นี่นะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่
อ
เมืองไพลินเนาะ
เมืองไพลิน
กรุงไพลิน เขาจะเรียกกันว่ากรุงไพลิน
ช่อง ช่องประกาศ
ใช
เป็นช่องข้ามแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ
่ ใช่
ตรงข้ามจะเป็นเมืองจันทบุรีนะฮะจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี
ชื่อเมืองในกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าเมืองไพลินตอนที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตมหรือศุลกากรนะให้ถูกต้องว่าเราจะออกด่านไหนและต้องบอกให้เรียบร้อยเลยว่าเราจะออกด่านนี้เท่านั้น
ใช่
เพราะว่าจะได้ไม่โดนปรับนะครับ แก๊สแก๊สแก๊ส ขายอะไรเอ่ยทำไมคนดูเยอะจังเลย มะพร้าว ไปต่อครับผม อะไรอยู่ตรงนั้น กระท่อมอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
ครับกันนะ ว้าว เราขึ้นสวรรค์กันแล้ว แสงจากสวรรค์เลยนะทุกคนมองไม่เห็นถนนเลยอะ
ข้างหน้าสิบล้อใหญ่มาเลย
มองไม่เห็นถนนสิบล้อสวนมาพอดี มองไม่เห็นสวรรค์เลยดูดูแสงพระอาทิตย์ดิ
ขณะนี้เวลาหกโมงสิบเก้านาที
แสงสุดท้ายนะ หกโมงสิบเก้านาที
รู้สึกบรรลุ
รู้สึกว่าเหมือนนึก นึกว่าเราเจอแสงจากสวรรค์ นึกว่าตาย
นี่ขึ้นเขามาลูกหนึ่งที่เหลือลงเรียบๆเลยครับ ไป
จะถึงเมืองไพลินแล้วเนาะอีกประมาณสักยี่สิบกิโล
ใช่ ยี่สิบหกโล
ใช่
กับเวลาสามสิบเอ็ดนาทีนะ
ใช่กรุงไพลินนะคะ ประเทศ Cambodia
นี่มันเป็นที่ได้ว่าแสงมันตั้งฉากไปแสง
โอ้แสงจ้ามากเลยนะทุกคนพระอาทิตย์สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังตกดิน
ก็ดูพระอาทิตย์ตกไปกับพวกเรานะครับ ช่องทัวร์ไทยบ้านนะครับ
ใช่
ข้างหน้าเราเป็นจังหวัดจันทบุรีนะครับผม
ใช่
ถนนเนี่ยจะเป็นถนนสวนนะฮะลาดยางไม่มีหลุม
ใช่
แต่ว่าด้วยความอันตรายก็คือรถสวน
รถสวนถนนไม่มี
แล้วก็วิ่งกันเร็ว
ใช่แล้วก็ถนนไม่มีเส้นเนาะ
ที่สำคัญการแก้ไขก็คือต้องให้ผู้ที่นั่งข้างๆด้วยกันเนี่ยคอยดูรถให้ดีเนาะ
เป็นแบบ คอยดูรถให้ดีว่ามีรถสวนมาหรือเปล่า
ห้ามหลับเลยแล้วก็เชื่อใจกันให้ได้ให้ดี
ใช่
มีสติการขับขี่อยู่ตลอด
คนนั่งข้างนี้ต้องแม่นมากนะไม่นั้นไปสวรรค์เลย
ก็คือบอกไม่มีก็คือไม่มีเลย ถ้ามีก็คือหยุดอะ
ใช่
สัมพันธ์กันต้องสัมพันธ์กับคนขับด้วย
ฝนตกแดดออกนะทุกคน
อ่า
แสงจากสวรรค์ส่องมาหน่อย โอ้แสงจากสวรรค์
โอ้โห
โอ้วิวสวยวะสวยมากเลย วิวสวย
ฉันจะไปแต่ขอบฟ้า หายเลยเพื่อน
เอ่อ
นัดนัด
นี่เราจะเข้าเมืองไพลินแล้วนะคะ
นัดกระแทกเบรก
อ๋อไม่ใช่
เราจะเข้าเมืองไพลินแล้ว
นัดกระแทกเบรกแรงๆ ตอนที่เราบอก เฮ้ยปึ๊บปึ๊บหักออกปั๊บ แล้วมันก็ตามตูดมาอีกเอ้า
มันมันมันไม่เห็นมันเป็นลางๆมันเป็นลางๆทุกคนขับรถที่นี่อันตรายนะคะแต่ว่าก็มาได้ไปเลยไม่มีรถมีรถขวาอยู่คันหนึ่งนะคะมอไซค์
มีป่ะไม่มีงาน
มอไซค์มันเป็นมันเป็นช่วงที่แสงอะกระทบตาเราพอดีขับยากมากเลย
หกโมงครึ่ง
อ่าข้างหน้าเป็นวงเวียนนะคะอย่าขับแรงนะคะตรง มันเป็นวงเวียนหรือเปล่ามันมันมองไม่เห็นอะ
วงเวียนวงเวียนวงเวียน
วงเวียนวงเวียนเราวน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 ขวาได้เลยวนขวาได้เลย วนขวาได้เลยโอเคไปมันเป็นวงเวียนนะคะทุกคนนี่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  วงเวียนวงเวียน
ชมบรรยากาศกันอยู่
เริ่มมืดแล้วถึงแล้วนะคะถึงแล้วเมืองไพลินนะ
ไพลินจะมีอนุสาวรีย์ที่นี่นะ
ใช่ ใช่
โล
พวกเราผ่านมาจะมีวัดวัดหนึ่งอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ วัดนี้ชื่อว่า วัด พนมหยาดนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากและเป็นวัดที่ใหญ่มากๆที่เมืองไพลินนี้นะคะ สุดยอดก็คือใครไปใครมาก็ แวะมาเที่ยววัดนี้ได้ วัดพนมหยาดนะคะพวกเราได้สอบถามกับ คนแถวๆนี้แหละมาว่าวัดนี้ชื่อวัดอะไร วัดพนมหยาดนะคะ นี่ค่ะวัดนี้เลย
เฮ้ยร้อยกว่าโลนะครับผมจากเมืองพัตตบองนะครับ ข้างหลังเรานะฮะนี่นะครับผม
เป็นวัดเนาะวัดสวย
เป็นวัด ที่อยู่ใจกลางเมืองไพรินนะครับในประเทศกัมพูชาแล้วอีกประมาณยี่สิบกว่าโลนิดๆเนี่ยจะถึงหน้าด่านนะครับผมที่เป็นด่านของจันทบุรีชื่อด่านว่าช่องประกาศนะครับตอนนี้เราก็มาเที่ยวกลางเมืองไพลินนี้นะครับผมเราก็ไม่รู้นะฮะว่ากลางเมืองไพลินเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้ วิต้าชาแนลนะครับผมถ่ายภาพมุมสูง สวยๆกับบรรยากาศยามเย็นนะครับช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะฮะแสงพอดีนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูว่าเมืองนี้มีความใหญ่โตสักแค่ไหนนะฮะแล้วมีถนนหนทางเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมท้องฟ้ากำลังพอดีนะฮะวัดข้างหลังเราบรรยากาศสวยมากเลยนะครับเหมือนเมืองในฝันนะฮะ แล้วที่สำคัญมีวัดกับพระเนี่ยกำลังทำวัดเย็นด้วยนะครับผม
มีเสียงสวดเนาะมีได้ยินเสียงสวดเนาะ
ยังไง ใช่ยังไง
อ่า
เพื่อนๆถ้าได้มาเมืองไพลินนะครับผมออกทางด่านช่องประกาศก็มาเที่ยววัดกลางเมืองนี้ได้นะครับ บรรยากาศดีครับ ถนนหนทางดี
คืนนี้เรานอนที่ไหนกันเนี่ยเราจะนอนที่ไหน
แล้วก็ฮะ
คืนนี้เราจะนอนที่ไหนกันอ่ะ
นอนที่เมืองไพลินเดี๋ยวเราไปหาห้องนอนแล้วจะบอกมาดูว่าค่าห้องเท่าไหร่บรรยากาศห้องน่านอนไหมมีความเจริญหรือ ไม่เจริญเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเหมือนเดิมครับมากับเจ้า Honda บี โอ ที่ไปมาหลายที่มากมายเลยนะครับนี่นะฮะล่าสุดก็ไปมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูวิต้าชาแนลนะฮะถ่ายภาพมุมสูงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ที่นี่คือคืนนะครับเศรษฐกิจดีเพราะว่าผมเห็นเนี่ยมีร้านขายของเปิดเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ผู้คนจับจ่ายใช้สอยดีนะครับผม อ่ะไป ไปชมภาพมุมสูงกันครับผมว่าเมืองไพลินนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ กล่าวถึงวัดพนมหยาดนี้ เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขาพนมหยาดนะคะ มีตำนานเล่ากันว่าวัดเนี่ยถูกสร้างโดยยายหยาดนะ เป็นชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่ในละแวกแถวนี้นะคะ มีเทวดาองค์หนึ่งอะมาเข้าฝันยายหยาด ห้ามไม่ให้ยายหยาดอะมาล่าสัตว์ที่บนเขาลูกนี้ และเทวดาก็ได้บอกด้วยว่า ให้สร้างวัดเพื่อให้ถือศีลกัน เมื่อยายหยาดตื่นขึ้นมาเนี่ย ยายหยาดก็เลยชวนเพื่อนๆบ้านเนี่ยมาสร้างวัดวัดนี้ขึ้นมา วัดนี้นะคะ มีรูปแบบศิลปะพม่านะคะ มีพระพุทธรูปหินอ่อนสีขาวนะคะ มีอักษรพม่าติดอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนเจดีย์สีทองเนี่ยถูกสร้างโดยชาวกุลา ลักษณะศิลปะเป็นแบบมอญพม่านะคะ แล้วก็มีจารึกเขียนไว้ที่ สีมุมของเจดีย์องค์ใหญ่เนี่ย เขียนไว้อยู่ ส่วนเมืองไพลินนี้ หรือจังหวัดคลองไพลิน ที่ชาวกัมพูชาชอบออกเสียงเรียกกันว่า ไบลิน เป็นจังหวัดที่แยกตัวออกมาจาก จังหวัดพระตะบองนะคะ และมีพื้นที่ติดต่อกับ จังหวัดจันทบุรีของประเทศไทย และมีจุด ผ่านแดนบ้านผักกาด เป็นด่านพรมแดนระหว่าง ไทยและกัมพูชาค่ะ เมืองไพลินนี้เป็นเมืองหน้าด่านที่นักเสี่ยงโชคชอบมากันมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคาสิโนเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะพอๆกับเมืองปอยเปต ที่เราไปกันมาเลยค่ะ ในยามค่ำคืนนี่คึกคืน สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวง เสี่ยงโชค กับบ่อนการพนันบ่อนคาสิโน ก็มาลองวัดดวงเสี่ยงโชคกันได้นะคะ ที่นี่ ว่าจะเป็นยังไง อะไรยังไงสำหรับใครชอบเนี่ยก็มาได้ แต่สำหรับใครที่ชอบเที่ยว ก็มาเที่ยวได้นะคะ เมืองนี้ มาเที่ยวที่วัดนี้ได้ วัดพนมหยาดเนี่ย หรือจะขับไปที่ พระตะบองก็ห่างกันแค่ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลเองนะคะ ขับไปไม่นานก็เที่ยวเมืองพระตะบองได้แล้วนะคะ นี่นะใจกลางเมืองเลยนะทุกคนตรงเนี้ย่
นี
จุดตรงนี้คือใจกลางเมืองเอ่อเมืองอะไรนะไพลินเนาะเมืองไพลิน
เมืองไพลินมีของขายด้วยดูดิ
นี่
นี่นี่ตลาดของขายเต็มเลย
ตลาดของขายอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ่า
อยู่ตรงข้ามกับวงเวียนนู่น
เนี่ย อารมณ์เหมือน night market อะครับ
แต่ว่าเราก็จำคงไม่ได้เดินหรอกเพราะว่าฝนมันตก
อืม
อืมฝนมันตกปล่อยๆ
นี่มีมีร้านเกาหลีด้วยอยู่นู้น
อ่าร้านอาหารเกาหลีนะ
อืมโซล ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลางคืนถ้ามันบรรยากาศดีก็ขับมาเที่ยวอีก
ใช่ถ้าบรรยากาศดีเราก็ขับมาอีก
ใช่แล้วเพราะมันห่างกันประมาณสิบกิโลเอง
เพราะว่าเรามีรถเรารถมาเรามีขา
สบาย
ใช่ นี่เด้ปั๊มแก๊สอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
แต่พ่อหน่อย
นี่นะคะคาสิโนแรกที่เราเห็นนี่นะคะคาสิโนไพลินไดมอนด์
อ่า
คาสิโนนะ
ถึงแล้วหนึ่งดอก
อ่า เดี๋ยวเราจะไปถามดูว่าโรงแรมมาเท่าไหร่
ยังไม่มาเนี่ยยังไม่มา
ข้างก็เป็นตลาดนะคะใกล้ๆนี่เป็นตลาด มันอยู่แถวหน้าด่านเลยนะ มันอยู่เมืองเมืองไพลินนะ นี่ข้างๆเป็นตลาดนะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นคาสิโนอีกนะนี่ฮองฮองโบคาสิโนโฮเทลนี่ ขวามือนี่ โอ้ไพลินนี่คาสิโนใหญ่เนาะ คาสิโนใหญ่ โอ้โห ไปไปแล้วเราจะไปถามดูกันว่าโรงแรมมันราคาเท่าไหร่นะทุกคนนะ
ฮะ
นี่
เปิดเพลงสูงไว้เลย
ใจเย็นก่อน
ไม่มันมีเมนอยู่แล้ว
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวรอให้ อ่า นี่หน้าคาสิโนนะทุกคนนะ
เปิดเพลงสูงไว้เลย
นี่รถเราเนี่ยเป็นรถหรูรถสปอร์ตรถจอดแบบ
อ่ะไป
สถานที่ วี ไอ พี ไปเลย
เราถึงหน้าคาสิโนกันแล้วนะฮะเราจอดด้านหน้าเลย
ตอนนี้เรากำลังไปติดต่อโรงแรมนะคะ โรงแรมของไพลินเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ
พูดไทยได้ไหม
แปดร้อยบาทนะคะ
เหรอ
คาสิโนไพลินเนี่ยถามเขาเขาบอกว่าคาสิโนเนี่ย
เอ่อ คาสิโนที่ไพลินเนี่ยใหญ่ที่สุดยังใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ไหมหรือมีใหญ่กว่านี้อีกไหมใหญ่
ใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วคาสิโนที่นี่มีมีกี่ที่คะ มีมีหลายที่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรเงี้ยค่ะ มีกี่ที่ ฮะ โอเค
ปะ
ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องกันนะคะ แปดร้อยบาท
ก็คือเดี๋ยวเขาจะพาไปเที่ยวดูห้องก่อนว่าห้องแปดร้อยบาทเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ใช่ อ่า ที่คาสิโนไพลินเนาะ
ใช่แล้วครับผมป้ายโอ้ยอะไรอะไรนะ
อืม โอเค
อ่ะอ่ะโอเคเช็ค
อันนี้นะคะ เป็นแถวหน้าด่านเนาะ ที่จะมีคาสิโนนะ นี่เมื่อคืนนี้เรานอนที่นี่กันนี่ นอนที่ไพลินไดมอนด์คาสิโนนะคะ ตรงนี้ เมืองก็จะประมาณนี้ เช้าเช้าร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ น่าจะก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวหมาไม่รู้นะ น่าจะก๋วยเตี๋ยวหมูกับก๋วยเตี๋ยวไก่แน่เลย นี่นะคะ เรามาซื้อปาท่องโก๋กันนะ เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวหมูเราไม่กินนะ ร้านนู้นมันเป็นอาหารกัมพูชานะ ไม่กิน อ่ะพี่เต้าถือให้เราหน่อย ไป ซื้อไปสองหมื่น เออสองพันเรียวแล้วก็นมอีก นมอีกห้าร้อยเรียว กินไหมของหวานลองดูกันไหม ของหวาน อืมอืมอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อน้ำกะทิเหรอ
เต้าหวย
โอ้น่ากินจัง อืมเป็นร้านขายของหวานนะคะ เออเดี๋ยวพ่อออกมาซื้อไหมของหวานเนาะ เช้าๆเนี่ยข้างหน้านู้นจะเป็นหน้าด่านนะคะ ตรงป่าป่าภูเขานั้นก็คือฝั่งไทยแล้ว นี่มีไอ้แซนด์วิชขายด้วยเอาไหม สลัดโลก็มี เราเดินอยู่ตรงหน้าด่านแล้ว เราจอดรถไว้ที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าคุณนัทเนี่ยเขาไปที่เอ่อคาสิโนนั้นแล้ว เราจะไปกินข้าวกันที่นั่น เมืองไพลินก็จะเข้าเข้าอยู่ข้างในไปอีกนะคะ แต่อันตรงนี้คือหน้าด่าน ประมาณนี้ เราเดินเอา มันไม่ไกล เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองคาสิโนนะ เป็นไงบ้างมิตาชาแนล
สบาย
เก่งไหมครับคืนนี้ จะมีแต่บ่อนคาสิโนนะคะ คล้ายๆกับเมืองปอยเปตนั่นแหละ คล้ายๆกับสีหนุวิว แต่เมืองนี้จะเล็กกว่าปอยเปตอยู่ ปอยเปตจะเป็นเมืองใหญ่ ก็จะมีคนจีนเยอะนะ เป็นจีนแบบเทาๆ อืม เราจะไปกินข้าวกันที่นี่แหละ นี่ที่ แกรนด์ไพลินคาสิโน แอนด์รีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ที่นี่กัมพูชานะคะ Cambodia นี่น่าจะเป็นธนาคารนะ วัยรุ่น Cambodia วินมอไซค์ Cambodia ที่นี่ก็ชอบใช้ดีมกันนะ ดีมร้อยยี่สิบห้า นี่คาสิโนนี้เลยที่ที่เราจะแวะเข้าไปกินข้าวกัน ก็คือเขาทำกับข้าวดูสะอาดอะไรหน่อย สะอาดน่ากิน ว่ะ เดี๋ยวข้างในเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้วนะคะ จะถ่ายแต่ข้างนอก ข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้ว มีดิวตี้ฟรีด้วยนะตรงนี้ ซ้ายมือมีดิวตี้ฟรีด้วย ขายของแบบ ปลอดภาษี มีนักเสี่ยงโชคเข้าออกกันเยอะมากมายนะคะ นักเสี่ยงดวง เดี๋ยวเราจะเลิกถ่ายแล้ว เพราะว่าข้างในเขาจะไม่ให้ถ่าย
เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านไพลินนะฮะ นี่สังเกตมีรถไทยนะฮะ เอาพวกอะไรมาส่งในฝั่งนี้ นี่นะครับข้างหลังเราคือด่านถาวรบ้านผักกาดนะครับผม เหมือนเดิมครับ นี่มาทางนี้ เรามาด้วยรถ Honda บี โอ คู่ใจของเรานะครับ ข้างหลังเราเนี่ยคือเมืองไพลินนะครับผม เป็นเมืองที่มีคาสิโนเยอะแยะมากมายนะครับ ก็โอเคครับ การเดินทางเสร็จสิ้นแล้ว เราได้ถ่ายทำให้กับเพื่อนๆได้ดู ยังไงฝากทุกคนติดตามรับชมช่องทัวร์ไทยบ้านได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับ ติ้ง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 ไปกับเมืองไพลิน ต่อไปประเทศไทย ไปแล้วครับ นี่นะครับ เรากำลังจะกลับบ้านนะ ถ่ายได้ไหม นี่ เรากำลังจะกลับบ้านกันนะครับ ถึงแล้วประเทศไทย เดินทางมาตั้งแต่ด่านปอยเปตนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไทยแลนด์นะครับ อยู่ด่านบ้านผักกาดนะฮะ นี่ขับขี่โดยอุไรนะครับ เป็นยังไงบ้าง ถนนดีไหม
ถนนดีอยู่
อ๋อ อันนี้เอกสารใช่ไหม เป็น
ใบภาษีเดี๋ยวจะไปคืนตมเขา
โอเค ไป let's go ได้ครับผม นี่นะฮะ ในการมาติดต่อเราก็คืนเอกสารนะครับ ที่ทำมาจากปอยเปตนะครับผม เรามาคืนเอกสารที่ด่านนี้ได้เลย เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะ ที่จะข้ามด่านมาเที่ยวกัมพูชา ติดต่อมาที่เบอร์ตามช่องทัวร์ไทยบ้านได้เลยนะครับ ผมหัวหน้าช่องยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมเพื่อความง่ายในการท่องเที่ยวนะครับ นี่
เที่ยวไปได้จะชอบมาเที่ยวที่นี่
นี่นะครับผม มากับช่องทัวร์ไทยบ้านของเราเนี่ยง่ายสบายนะครับผม เพราะว่าเราชำนาญชำนาญเรื่องการข้ามแดนแล้วนะครับ นี่ฮะ มีรถยนต์นะครับ เราก็จักรยานนี่ เอาไปปั่นเล่นที่กัมพูชากันนะครับ แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่ที่ไหนต่อวันนี้จะไปไหนต่อครับ
วันนี้จะไป ชลบุรี
อ่าโอเคครับผม ไปกัน let's go นู่นครับผม หนุ่มจอมบึง โยจอมบึงนะครับ ไปเที่ยวหากันได้นะครับ อยู่จังหวัดราชบุรี วิต้าชาแนลเป็นไงครับ นี่อ่ะโชว์เพื่อนๆหนึ่งท่าครับผม one two three นี่ครับปึ๊บปึ๊บ ยิ้มหน่อยลูก อ่าไปกันแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับด้วยรถ Honda Bico บี โอ คู่ใจของเรานะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 
ให้ช่องทัวร์ไทยบ้านด้วยนะ
ให้ช่อง ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับยู
พวกเราเริ่มเดินทางจากด่านบ้านคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะคะ เพื่อข้ามไปยังเมืองปอยเปต ประเทศกัมพูชานะคะ เมื่อทำเรื่องที่ด่านปอยเปตเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นพวกเราก็ได้นอนพักค้างคืนที่เมืองปอยเปตนี้หนึ่งคืนนะคะ ที่นี่เป็นสวรรค์ของนักเสี่ยงดวงและก็เสี่ยงโชคนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ คนไทยชอบมากันเยอะนะคะที่นี่ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินทางเพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองพระตะบองต่อกันนะคะ พอถึงเมืองพระตะบองนะคะ ก็จะเจอกับอนุสาวรีย์เนี่ย พระเจ้าแปดมือนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ ขับตรงขึ้นไปนะคะ ขับตรงขึ้นไป ขับตรงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเราก็เลี้ยวขวานะคะ เป็นทางเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวามาก็จะเจอเหมือนศาลานะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนใจกลางเมืองของเมืองพระตะบองนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ขับไปเรื่อยๆ แล้วพวกเราก็แวะไปเที่ยววัดกัน วัดนี้ชื่อว่าวัดสังแกนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพระตะบองเลย ซึ่งวัดสังแกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของตัวเมืองพระตะบองเลยนะคะ นี่ที่ใครมาก็ต้องลองแวะเข้ามาเที่ยวชมกันนะคะ พอเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็เดินทางไปนอนที่เมืองไพลินกันอีกหนึ่งคืนนะคะ